สวัสดีครับ คืออย่างนี้ครับ มีเรื่องน่าสนใจมากนะครับ มีคำถามมาถามพี่นัตโตะถามว่าพี่นัตโตะครับ
ครับ
ผมเคยไปเดินย่านโคมแดงแถวอุเอโนะซอยเล็กๆแหละครับที่มีบาร์เยอะๆขณะเดินอยู่จู่ๆนะครับ
อือฮึ ครับ
ก็มียากูซ่าเดินมาล็อกคอล็อกคอผมสองคน
อืม
แล้วพูดว่าเขามีผู้หญิงให้บริการสนใจไหม
อื ม
ผมก็กลัวนะ แต่ตอบเขาไปว่าผมหิว หิวอะไรวะหิวอะไร
หิวอะไรวะ
ไม่ใช่หิวข้าว
เออหิวอะไรเนี่ยอ๋อหิวข้าวครับครับ
หิวข้าวขอไปกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมานะบอกเขาเป็นแบบนั้นไปยากุซ่าสองคนก็ปล่อยเขาไป
อืม
แน่นอนผมไม่ได้กลับไปย่านนั้นอีกเลยครับ ถ้าเกิดวันนั้นผมสนใจตามเขาไป
อืม
มันจะเป็นบริการจริง ๆ หรือผมจะโดนเขาหลอกมากกว่าครับ คือวงเล็บนะครับ เคยมีรุ่นน้องไปใช้บริการ เห็นว่าโดนค่าในหน้าไปหลายดอลลาร์เลยนะ
โอ้เอ่ออันนี้เป็นคำถามที่ดีไหมจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเป็นเคสนี้ด้วยมันเป็นเคสที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวไทยนะคือหลังๆเนี่ยนักท่องเที่ยวไทยไปญี่ปุ่นเยอะมาก
ใช่เยอะมากเยอะมากแล้วแบบเวลาไปเดินตามแบบชิบูย่าหรืออะไรเงี้ยมีคนมามาทักมาอะไรบ่อยมากก็เลยแบบเฮ้ยผมว่าคนที่ไปญี่ปุ่นแล้วยังไม่เคยสัมผัสญี่ปุ่นขนาดนั้นนะก็จะงงว่ามาเรียกเราไปร้านอาหารหรืออะไรหรือเปล่าจริงๆมันเป็นยังไงครับ
นะครับแล้ว อืม ครับ ให้ผมเดานะในเคสของของคุณคุณจินชื่ออะไรนะ
อืม คุณจินเอริโอส
คุณจินเนี่ยอาจจะไม่ใช่ยากุซ่าให้ผมเดาน่าจะเป็นพวกเชียร์แขกเชียร์แขกก็เป็นอาชีพหนึ่งที่เรามักพบเห็นที่ญี่ปุ่นคือรายได้ของเขาเนี่ยก็คือการที่เขาลากคุณให้เข้าร้านได้
อ๋อ
คือเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ตกลงกับทางร้านทางร้านก็จะให้เปอร์เซ็นต์เขา
แล้วถ้าถ้าเราไปตกลงกับเขาว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเราขอส่วนแบ่งจากเขาอีกทีหนึ่งได้ไหม
ไม่คุณอาจจะได้นะแต่คุณจะโดนเขาฟันหัวแบกเข้าไปเพราะว่าเขาก็จะชาร์จเพิ่มอีกแต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าทำการที่เขาจะลากคุณเข้าร้านเนี่ยมันตามมาซึ่งหนึ่งเขาต้องพูดจาหวานล้อมโกหกรวมทั้งพูดจาที่ทำให้คุณเข้าไปในร้านโดยใช้สิ่งต่างๆมาล่อคุณนะอย่างเช่นเบียร์บุฟเฟ่รวมทั้งเรื่องของผู้หญิงเดินเดินเข้ามาหาคุณเอารูปอัลบั้มรูปผู้หญิงมาเปิด
อ๋อโอเค เหมือนผู้ชายไทยหลายคนแบบมีความฝันอยากอยากไป่ถึงประเทศญี่ปุ่นว่างั้น
ใช อยากจะไปญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะมีความสนุกในเรื่องของกิจกรรมผู้ใหญ่คิดว่าเฮ้ยประเทศญี่ปุ่นแม่งมีแต่คนดีตอนเราอยู่เมืองไทยเราจะได้รับข่าวสารหรือเสพแต่ข่าวว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้ยคนแม่งซื่อสัตย์มากคนดีเต็มประเทศมีวินัย
ดีมาก มีวินัย อืม
โหมันเป็นประเทศที่คงแม่งไม่มีการหลอกกัน
มันมีหลายมุมครับ มีทั้งมุมขาวมุมดีมาก แล้วก็มีมุมมืด อย่างเช่นอย่างนี้
อ่าไม่ใช่ครับผมไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ผมคือมุมสว่าง
ไม่ใช่หมายถึงเล่าเรื่องมืดได
อ๋อคนที่สว่างในมุมมืดอ่า
้ ใช่
เราเข้าไปทำงานในแวดวงนั้นเพื่อเอามาเล่า
นี่เรียกว่าเสียสละมาก
อ่าเสียสละมาก
โอเค
<laughs> คืออย่างนี้นะครับเราเราก็พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเวลาถ้าคนที่ฟังผมพูดอยู่แล้วคุณมีโอกาสไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคุณเดินตามท้องถนนโต๊ะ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 เนี่ยคุณได้เจอคนวิ่งเข้ามาแล้วมาชวนคุณขึ้นร้านนู่นบ้างไปกินร้านนี้บ้างไอ้พวกประเภทวิ่งตามคุณเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อนะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลอกทั้งนั้นแต่ถ้ายืนหน้าร้านยืนหน้าร้านเลยสมมุตินะครับมีแบรนด์ตึ๊ดตึ๊ด
อืม
แล้วมีพนักงานใส่เสื้อแบรนด์ชัดเจนยืนหน้าร้านไม่วิ่งตามเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเราลงมาให้ลึกเนี่ยเขาจะมีแบ่ง
อ่า
area กันเลยว่าใครยืนได้ถึงแค่ไหนยังไงหลายครั้งเนี่ยผมต้องเข้าไปช่วยเป็นล่ามนะ
โอ้ อ๋อ
เพราะว่ามันมีปัญหากันสิ่งที่ผมพูดเนี่ยออกคลิปไปนะเชื่อไหมครับว่าต้องมีคนมาคอมเมนต์ลักษณะนี้ว่าเฮ้ยเพื่อนผมโดนหลอกเฮ้ย
ว่า อ่า
ผมแม่งก็โดนว่ะพี่
เออ
เฮ้ยเพื่อนผมโดนผมโดนคนรู้จักผมโดนเชื่อเดี๋ยวมันต้องมีคนที่โดนมากมายแน่แน่นอนเพราะว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายของกลุ่ม
อืม อืม
เอ่อมิจฉาชีพเหล่านี้ด้วย
เนาะ
นะครับเอ่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรามีร้านฟันหัวแบะค่อนข้างเยอะ
มีชื่อร้านฟันหัวแบะด้วย
อ่าเขาเรียกบทตากุดิเต็งนะครับภาษาญี่ปุ่น
อ๋อ อืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เขารณรงค์เยอะมากเขาขึ้นป้ายเลยนะครับว่าอย่าไปโดนไอ้พวกต้มตุ๋นเนี่ยหลอกดี
อืม เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษไหมครับ
<coughs> ไม่เขียนนะจากประสบการณ์ผมไม่เจอนะ
อ่ะฉะนั้นก็เรียนภาษาญี่ปุ่น
เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ
ไว้นะครับที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือร้านพวกนี้หลายร้านเขาก็เริ่มระวังตัวเขาแปะประกาศหน้าร้านเลยครับว่าถ้ามีเด็กเชียร์แขกพามาร้านเราหรือว่าอะไรเนี่ยหรือมีเด็กเชียร์แขกมาบอกว่าอยากจะพาเข้ามาร้านเราเนี่ยคืออย่าไปเชื่อ
ระวังตัว อืม อ๋อ
ถ้าพูดให้ลึกขึ้นไปอีกเนี่ยวิธีการต้มตุ๋นของไอ้คนพวกนี้เนี่ย
ทำไมพี่ถึงรู้อะครับ
อ่ะเพราะว่า
พี่เคยป่ะคะ
คือเราเรารู้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งเราศึกษา
เรารู้ค่อนข้างเยอะศึกษาและ
และเรา
ลงมือทำ
เราไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เราเคยไปเป็นล่ามให้ของพวกนี้เราเคยไปช่วยเหลือเขา
อ๋อ อ๋อ
พวกนี้เนี่ย
อืม
เวลามันหลอกเนี่ยนะครับคือเด็กเอ่อเชียร์แขกก็จะขายว่าเฮ้ยมันถูกอย่างงุ่นถูกอย่างงี้พาเข้าไปนั่งพอเข้าไปนั่งปุ๊บเด็กในร้านก็จะให้ความร่วมมือกับร้าน
ครับ อืม ให้ความร่วมมือกับตัวเด็กเชียร์แขก
ใช่
มันเตรียมมาไว้แล้ว
เตรียมมาหมดแล้วคือทั้งร้านรู้กันหมดแล้ว
อ๋อ
นะครับเด็กที่นั่งกับเราเนี่ย
อืม
นะครับนั่งกับบูมเนี่ยนะครับก็ก็จะ
ทำไมต้องนั่งกับพี่บูม
คือยังคือยังไงเด็กเด็กที่ว่านี่ยังไงครับเป็นเป็นบอยเป็นหรือว่าเป็นอะไรครับ
เฮ้ย เป็น อ่าเป็นน้องๆผู้หญิงในร้านเนี่ย
อ๋อ
น้องๆเนี่ยก็จะเร่งสั่ง
อ่า อ๋อ
นะครับอ่าก็จะสั่ง
ให้เราสั่งเครื่องดื่มเยอะๆอย่างนี้นี่เอง
สั่งเยอะๆแล้วค่าค่าใช้จ่ายมันก็จะบาน
ปกติเวลาดื่มน้ำของญี่ปุ่นร้านพวกแบบอ่าอิซากายะหรือร้านเหล้าเนี่ยมันมันเท่าไหร่พี่แล้วแบบถ้าไปต้มตุ๋นหัวแบะนี่มัน
อืม อย่าง อย่างเบียร์เนี่ยสมมติว่าเบียร์อาจจะแก้วละถ้าไปกินพวกอิซากายะอาจจะแก้วละห้าร้อยเยน
อ่า ห้าร้อยเยนอ่า
แต่ว่าถ้าเราค่าร้านต้มตุ๋นพวกนี้มันจะไม่ได้มีแค่ค่าเบียร์อย่างเดียวนะฮะคือนอกจากค่าเครื่องดื่มที่แพงขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีค่าอะไรแบบที่เข้ามา
เบียร์อาจจะขึ้นมาแบบไปสองเท่าได้ไหม
เป็นเป็นโอ้เป็นไปได้สบายเลยครับเป็นไปได้สบายแชมเปญเนี่ยกระชากราคาขึ้นมาเลยนะฮะสมมุติว่าแชมเปญขวดละพันกว่าเยนอาจจะโดนกระชากขึ้นไปถึงขวดละหมื่นเยนแล้วก็จะมีค่า
โอ้ อยากกินอยากกินเบียร์ อืม กินแก้วหนึ่งก็รู้สึกมูลค่ามาก
ค่าแบบ ที่คุณแบบไม่เคยสั่งอะ
อ่า
แทรกเข้ามาอีกก็ได้ทำให้บิลคุณออกมาคุณนั่งแค่ชั่วโมงเดียวมันอาจจะบานไปสองแสนเยนหรือว่าอะไรสมมุตินะครับ
อ๋อ เพราะว่าเราอ่านไม่ออกอยู่ดี
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วเขาก็อาจจะไม่ไม่ได้มาโชว์อยู่ดี
ถ้าให้ผมแนะนำเลยคืออย่าอย่าไปเชื่อไอ้พวกที่มาเชียร์อย่าไปเชื่อไอ้พวกที่เดินเข้ามาคุยกับคุณไอ้กอดคอบ้าง
อืม อ่าสนิทสนิทมาญี่ปุ่นมีเพื่อนญี่ปุ่นเว้ย
โอ้ย นะ บางคนแม่งไปญี่ปุ่นแล้วมีคนมากอดคอ
ไปร้านไหมไปร้านไหม
โอ้ยแม่งสบายเลยเว้ยคนญี่ปุ่นแม่งเป็นมิตรมันกอดคอกูกูกอดคอแม่งกลับเลย
เออ ไอ ไอเพจ Japan Salaryman บอกว่ามีคนดีเยอะ มีทั้งดีและไม่ดีครับ
อ่าเกิด
กอดคออย่าเชื่ออย่าเชื่อ
เออมันมีคนพูดอย่างนี้ครับเวลาเกิดเหตุอยู่ในร้านเนี่ยมันมีเคสที่วิ่งหนีออกมาเลยแล้วไปแจ้งตำรวจเคยคุยกับนักกฎหมายที่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าถ้าวิ่งออกมาแล้วเนี่ยหรือว่าไม่ได้อยู่หน้าจุดเกิดเหตุเนี่ยบางทีตำรวจจับไม่ได้
อืม ทำไงครับ อืม ยังไงครับ อืม
แล้วก็มันมีอย่างนี้คืออันนี้จริงไม่จริงต้องไป search กันนะผมไม่แน่ใจเป็นข้อมูลที่ผมคุยมาแต่ยังไม่ได้ search จริงจัง
ครับ ครับ
เขาบอกว่าถ้ามูลค่ามันไม่สูงมากบางทีมันก็อยู่ในจุดที่ตำรวจไม่ได้รับนักกฎหมายที่ผมเคยคุยด้วยเขาแนะนำว่าถ้าโดนหลอกแล้วเนี่ยให้อยู่ในร้านเลยแล้ว
อืม อ๋อ
ต้องแจ้งตำรวจหรือว่าอะไรโดยที่ตัวเองต้องอยู่ในจุดเกิดเหตุ
เอาแล้วทำไงครับแจ้งตำรวจคือเราเป็นคนต่างชาติอะผมไม่รู้ภาษาด้วยพี่
นะครับ <coughs> ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องพูดตรงนะถ้าเคสนั้นผมจะมาบอกสุดโต่งว่า ก็กดหูหาโทรศัพท์หาญี่ปุ่นหรือว่าหาตำรวจญี่ปุ่นมันก็ยากอะนะเพราะว่าพูดก็ไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะ
ผมว่า หลีกเลี่ยงไม่ให้เจอสถานการณ์แบบนั้นจะดีที่สุด
น่าจะดีที่สุดนะครับก็หวังว่าจะเป็นคำตอบที่ดีให้กับคุณจินแล้วก็คนไทยหลายคนที่ช่วงนี้มีโอกาสไปญี่ปุ่นนะครับ
อืม เนาะ ที่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนยังไงก็ถ้าสนใจข้อมูลดีๆข้อมูลเป็นประโยชน์จากประเทศญี่ปุ่นนะครับสามารถเจอกับเราสองคนบูมแล้วก็นัตโตะ
ครับ อือฮึ ได้เลยนะครับฝาก Subscribe ดีกว่านะ
ฝาก Subscribe นะครับช่อง
อืม
Japan Salaryman
Japan Salary Man นะครับ
ที วี
ต้องมีทีวีด้วยเหรอ
ที วี มีทีวีด้วยพี่
เอาเหรออ่ะครับพูดอีกรอบพูดอีกรอบ
ก็ถ้าสนใจข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับฝาก Subscribe ที่ช่อง Japan Salaryman ทีวี
Japan Salaryman ทีวี